ถ้าเกิดมันจังหวะพี่ปิดพี่ก็ต้องรีบดันออกไป เพราะว่า ไม่ดันออกไปก็ไม่ได้ตั้งหรอก
ไม่ระวังป้ายเราไป เอา
วันนี้ตรุษจีนวันสุดท้ายนะครับพี่น้อง โอ้โหร้านนี้คนก็เต็มครับ ตรุษจีนวันสุดท้ายคึกคักสุดๆเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดถนนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาย่างเที่ยวชมภาพบรรยากาศเด้ออยู่ที่เยาวราชครับมาเที่ยวตรุษจีนวันสุดท้ายครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองเลยพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครับ บ่ายสองก็เริ่มคึกคักเนาะ ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าตรงกลางเพิ่นก็จะปิดถนนนะครับ ร้านขายแว่นตาครับ ราคาห้าสิบบาทร้อยบาทครับพี่น้อง นี่ครับคนกันหลายเนาะนี่ครับ ส่วนมากรอบนี้เป็นฝรั่งเป็นคนจีนเนาะนี่ครับ มาเที่ยวช่วงบ่ายสองครับพี่น้องนี่ครับ เป็นบ้าฝรั่งครับ โอ้โห คึกคักจริงๆ ด้านหน้านี้เป็นอาม่าครับเดินช้านิดหน่อยครับ เดี๋ยวขอแซงอาม่าแป๊บครับ ขอแซงอาม่าครับ <laughs> ยางสาครับนี่ครับเป็นบ้าฝรั่งครับพี่น้องคึกคักเนาะช่วงบ่ายสองคนก็มานะครับแต่คืนนี้คิดว่าเป็นแสนอย่างแน่นอนครับคืนนี้ ร้านขายน้ำลำไย โอ้โห นี่ครับเป็นยูทูบเบอร์บ่นี่ครับ <laughs> เป็นฝรั่งมาถ่ายคลิปครับ <laughs> เมืองไทยก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์เนาะ ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับก็เต็มอยู่เมืองไทยนะครับเต็มอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เมืองไทยก็ไม่ต้อง ลงทุนโปรโมทการท่องเที่ยวเนาะก็มี คนมาทำเฮอนะครับ ยุคนี้ก็เป็นยุคโซเชียลครับ บางคนก็ใช้แอปสีฟ้าบางคนก็ใช้ YouTube ครับ โอ้โห นี้แค่บ่ายสองเองนะครับทุกคนก็คึกคักครับนี่ครับ ร้านหมึกเยาวราชไม้ละสิบห้าบาทครับก็น่ากินนะครับร้านขายเสื้อผ้าครับ แต่ที่สังเกตดูแล้ว ไม่มีขยะเลยครับพี่น้อง นี่แหละคือ เมืองไทยครับ เรื่องการบริหารจัดการของคนไทยเนาะ ไร้ขยะนะครับ เมื่อคืนคนมาเป็นแสนนะครับแต่ตื่นมาแล้วมีความสะอาดมากครับ นี่ครับอันนี้ขายอะไรเอ่ย อ๋อเป็นหนูน้อยครับพี่น้องเป็นหนูน้อยเป็นนกครับนี่ครับ ปล่อยนกปล่อยหนูบ่ครับนี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับเป็นสาวหมวยครับ ส่วนมากก็เป็นคนจีนครับนี่ครับเป็นคนจีนเป็นฝรั่ง โอ้โห คึกคักจริงๆครับมาหาซื้อของกินมาย่างกินแบบชิลๆครับพี่น้อง นี่แหละคือเมืองไทยเนาะ นี่แหละคือเมืองไทยตรุษจีนไทยแลนด์ครับ ยิ่งใหญ่มากครับ นี่ร้านขาย ชุดสาวหมวยเป็นชุดสีแดง แต่วันนี้เพิ่นก็จะโชว์มังกรเด้อโชว์มังกรโชว์สิงโตครับ เห็นว่าช่วงบ่ายสองบ่ายสามเพิ่นก็จะโชว์มังกรเนาะ อันนี้ใครเนาะนี่
Hey, one, two.
<laughs> Sorry อันนี้ร้านขายอะไรเอ่ยช็อกโกแลต เออรอบนี้มีแต่ฝรั่งมีแต่คนจีนเนาะนี่ครับ มาหาซื้อของกินบาร์บีคิวครับพี่น้องนี่ครับ มาล่ามาสเตอร์ครับด้านนี้กับฝรั่งครับ นี่ครับ ร้านน้ำอ้อยสด พอพิพัฒน์ ร้านผัดหมี่สามสิบบาทก็น่ากินครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นคนจีนครับนี่ครับมากินผัดหมี่ครับ มากินปิ้งย่างบาร์บีคิวครับ ด้านนี้กับฝรั่งครับ
เดินตามมา
โอ้โห คึกคักจริงๆรอบบ่ายสองนะครับทุกคน ร้าน ขนมเปี๊ยะทุเรียน
Sehr gerne, weil
หลากหลายร้านเนาะนี่ครับหอยจื้อปูทองเยาวราชสองกำหนึ่งบาทป้าถูกจริงๆ <laughs> สองกำหนึ่งบาท ขายอะไรเอ่ยสองกำ สองกำมือป่ะครับ <laughs> เดี๋ยวรีเนาะ สงสัยสองกำมือครับหนึ่งบาทป้าเนาะ แบบนี้ต้อง กำใหญ่ๆเนาะหนึ่งบาทครับสองกำครับ <laughs> นี่เป็นเบาตีล้อหล่อนี่ครับพี่น้องล้อหล่อครับ โอ้โหเป็นเบาตี ด้านพุ้นก็เป็นทางย้างไปทางเอ่อวัดไตรมิตรครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้าวัดสัมพันธวงศ์วัดเกาะครับ ขอข้ามแป๊บขอข้ามแป๊บ นี่ด้านหน้านี่ก็เป็นสาวหมวยนะครับที่ฟังเสียงว้าวเลยครับ <laughs> เป็นสาวจีน <laughs> นี่ครับพี่น้อง กับพวกทอดมันครับทอดมันอันนี้ก็ ขายเกี๊ยวครับ ขายเกี๊ยวขายขนม นี่อันนี้แกนกครับอันนี้เป็นนกกระทาหันครับ โอ้โหหอมหอมเป็นนกกระทาหันน้ำอ้อยครับ อันนี้เป็นเอ่อ ลูกชิ้นเนื้อปิ้ง ชิ้นโง่แท้ครับชิ้นโง่หรือว่าเนื้อวัวแท้ครับนี่ตอนนี้ฝรั่งก็มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ นี่เลยคือ ผลพวงของการเทิดไซต์ บี ที เอส ฟรี เอ็ม อาร์ ที ฟรีเนาะ เพิ่นก็มีเป้าหมายในการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ครับแต่ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวนะครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวนัทไม่ได้อวยทางการไทยนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าบน บี ที เอส บน เอ็ม อาร์ ที ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ หวังว่า วันแห่งความรักเด้อวันสงกรานต์ทางการไทยก็น่าจะเปิดฟรีเนาะ <laughs> เปิดฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่มี เอฟ ซี บางคนเพิ่นกาเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นว่าอยากให้ทางการไทยเปิดฟรีเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวของบริษัทเห็นด้วยนะครับเดือนละหนึ่งครั้งเนาะถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปได้ตัวนะครับ นี่ตรุษจีนเยาวราชสองพันยี่สิบห้าปีมะเสงมหามงคล อุดมโชคลาภ Happy Chinese New Year Year of the Snake ปีแห่งงูครับพี่น้องครับนี่ เป็นสาวหมวยโอ้โห สวยงามด้านหน้าก็เป็นโคมไฟแบบจีนครับพี่น้องครับเป็นโคมไฟเด้อครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ด้านตรงหน้ามีเสียงเพลงนะครับทุกคน <laughs> ไม่อยากเข้าไปเลยเนาะ <laughs> ด้านหน้ามีเสียงเพลงครับ เราก็ขอมาแค่นี้เด้อพี่น้องเพราะว่าไม่กล้าเข้าไปเคอหรือว่าไปใกล้นะครับ ยานครับยาน <laughs> ยานปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ โอ้โห ป้าดพี่น้องซินเจียยูอีซินนี่โฮชัย ซินเนียงข่อยเลอสุขสันต์วันตรุษจีนนะครับทุกคนถ้า เอฟ ซี เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อเฮ่งเฮ่งลอยๆครับ โอ้โหท้องฟ้าก็สวยงามครับทุกคนนะครับ เบานัดอยากจะเข้าไป ด้านนั้นนะครับแต่เพลงเสียงดังซะเหลือเกิน นี่ครับพี่น้อง อย่าเข้าไปปูนครับ ก็ไม่กล้าเข้าไปครับ <laughs> เพลงดังหลายครับ <laughs> โอ้โห บ่ายสองก็เริ่มคึกคักส่วนมากก็เป็นคนจีนเป็นฝรั่งครับนี่ครับ คนจีนก็มาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับเพราะว่าเมืองไทยก็ปลอดภัยนะครับ โอ้โหสวยงามครับทุกคน ไม่ขอเข้าไปนะครับด้านตรงหน้า ไม่ขอเข้าไปใกล้นะครับเพลงดังครับ ขอลาขอลาแบบนี้ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้สวยงามครับมุมนี้ก็เหมาะแก่การมาถ่ายรูปเนาะนี่ครับโอ้โห Happy Chinese New Year อ๋ออันนี้เป็นเขตสัมพันธวงศ์เนาะพี่น้อง ตรงนี้เป็นเขตสัมพันธวงศ์นะครับ นึกว่าเขตเยาวราชอ๋อเป็นเขตสัมพันธวงศ์ครับ อ๋อเพิ่งรู้นะครับว่าตรงนี้คือเขตสัมพันธวงศ์ โอ้โห สวยงามสวยงามครับทุกคนครับ อือหือ นี่ครับ เป็นคนจีนเป็นหนุ่มจีเป็นฝรั่งครับเต็มครับ มาหาถ่ายรูปตรุษจีนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์นะครับ โอ้โห โอเคเนาะ ด้านในไม่ขอพาไปนะครับ ยานยาน <laughs> ยานเสียงเพลงด้านนี้เป็นมาม่าครับมาม่าก็ขายดีๆครับก็มี เอฟ ซี บอกให้ไปถ่ายคลิปที่บิ๊กซีราชดำริเอาไว้คลิปหน้านะครับเอาไว้หลังวันตรุษจีนเนาะ จะพาไปเที่ยวชมนะครับอยู่ที่บิ๊กซีนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อ ตากิเลน เป็น อ๋อเป็น สมุนไพรตากิเลนครับ อันนี้เป็นเอ่ออันนี้ ไทเกอร์บาร์ม โอ้โห ป๊าดเนาะบ่ายสองคนก็มาครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นพวก ร้านจันเพ่นร้านน้ำ เฮ่เซ้งกระเพาะป่าป่าส้มป๊อปไหลกลางนี่ครับ หมูทอดครับพี่น้องหลากหลายหารหลากหลายเมนูเนาะนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับพี่น้องนี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นบ้าวฝรั่งเป็นนุ่มตีนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อคลิปนี้กับเพียงแค่พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมภาพบรรยากาศในช่วงบ่ายสองนะครับก็เป็นวันตรุษจีนวันสุดท้ายนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปต้องขอตัวไปตัดต่อคลิปนะครับแต่ด้านในพูดไม่กล้าเข้าไปครับ <laughs> อยากไปนะครับแต่เพลงเสียงดังซะเหลือเกิน <laughs> ไปแล้วต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนครับพี่น้องโอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ ซินเจียยูอีซินนี่หัวชาย เฮงเฮงรวยๆนะครับบ๊ายบายโอ้โห สวยสวย นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับทุกคนหลั่งไหลมาเที่ยวตรุษจีนวันสุดท้ายนะครับบ๊ายบายนี่ <laughs>